GOMIN STUDIO อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผม GOMIN STUDIO นะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ ที่จะได้รับอิโมจินะครับห่วงใย ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาระดับชาติหรือไหมตอนนี้เนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยฮะทักมาถามว่าพี่ทำยังไงมันทำไมคนอื่นเขามีทำไมหนูไม่มีทำไมผมไม่มีทำไมคนอื่นเขามีโอ้โห เหมือนประมาณว่าชีวิตนี้คือต้องมีมันให้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมผมก็เลยไปหาข้อมูลมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ลองดูแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ แต่วันนี้ผมได้แล้ว <laughs> จะได้มานะครับ ก็ไปดูหลายๆวิธีนะเพื่อนๆนะ บางคนก็อาจจะบอกว่าไปคัดลอกข้อความนะครับแชร์ต่อกันคือมันมั่วไปหมดนะครับไม่ใช่นะครับแบบนั้นไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันกลายเป็นสแปมกลายเป็นสแปมข้อความไปเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะได้นะครับผมอ่าสิ่งที่เราจะได้นะ เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีนะครับว่ามันทำยังไง ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กด subscribe ให้ช่อง GOMIN STUDIO ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปเราไปดูที่หน้าจอกันดีกว่าฮะ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาที่มือถือของเราแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีสองบัญชีนะ Facebook หนึ่ง Facebook เนี่ยยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีนะ ยังไม่มีอิโมจินะครับผมอีกหนึ่ง Facebook ผมมีแล้ว งงไหมครับ <laughs> คือเอาง่ายๆครับตอนนี้เนี่ยคือมันมันสุ่มเอานะครับ แต่ก่อนที่เราจะได้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ไปดู Facebook นี้ก่อนอ่ะ Facebook ตัวที่ยังไม่ได้นะ อ่ะผมก็เลื่อนดูเพื่อนอ่ะสมมุติผมจะกดให้คนนี้แล้วกันนะครับอ่ะบางคนได้แล้วเห็นไหมฮะนี่บางคนได้แล้ว ผมก็กดไปปุ๊บมันไม่ขึ้นนะเพื่อนๆมันไม่ขึ้นนะ เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้นะครับ คือ Facebook นี้เนี่ยยังไม่ได้นะครับ โอเคทีนี้วิธีที่ทำให้มันได้เนี่ยฮะให้เราเนี่ยเข้าไปที่ ตรง Google อ่าตรงนี้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ App Store นั่นแหละนะฮะก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้เราไปสังเกตที่ โลโก้ของ Facebook นะครับผมบางคนเนี่ยฮะถ้าขึ้นคำว่าเปิดแสดงว่า ทุกคนเนี่ยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผมแต่บางคนที่ยังไม่ขึ้นคำว่าเปิด แสดงว่า ต้องกดคำว่าอัปเดตก่อนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอิโมจินี้เนี่ยมันเพิ่งเข้ามานะฮะแล้วก็ มันจะต้องอัปเกรดก่อนหรือว่าอัปเดตก่อนนะครับถึงที่จะมีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนนะครับเพื่อนๆนะผมลองดูแล้วนะครับ คือเขาจะสุ่มให้บางคนบางเฟซเท่านั้นนะครับ เพราะเฟซหลักผมก็ยังไม่มีครับ แต่เฟซรองผมเนี่ยดันมีเฉยเลย งงไหม โอเค ทีนี้พอเราอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราก็จริงๆไม่ต้องทำอะไรครับ คือรออย่างเดียว รอเลยครับ รอว่าเขาจะให้มาเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ อ่ะทีนี้พอเราอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะบางคนอาจจะถือเคล็ดอาจจะปิดเครื่อง restart เครื่องสักรอบหนึ่งก็ได้นะฮะแล้วก็ปิดไปเลย ไอ้ทีนี้เนี่ยให้เราไปเข้า Facebook อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ Facebook ตัวตัวที่ผมเข้าตะกี้เนี่ยมันไม่ได้นะ เพราะมันยังไม่ได้นะครับ ต้องรอ แต่อีก Facebook หนึ่งเนี่ยคือ Facebook นี้นะครับ ผมได้แล้วนะ Facebook นี้เนี่ยเป็น Facebook อ่าจริงๆผมน่าจะเลิกใช้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่แต่ก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ก็ยังเล่นอยู่นะครับเพราะว่าผมมีหลาย Facebook นะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำการตลาดด้วยแหละนะฮะ อ่ะผมก็สมมุติว่าผมจะกดให้คนนี้แล้วกันนะครับ น้องคนนี้อ่ะ อ่ะกดไปนะแล้วกดค้างไปเห็นไหมฮะ มันมีแล้วนะครับ ปุ่ม ห่วงใยนะครับโผล่ขึ้นมาแล้วหนึ่งเฟซ ซึ่งมือถือเครื่องนี้ผมก็อัปเกรดนะฮะอัปเดตเนี่ย เหมือนกันนะเพราะอัปเดตก็เครื่องเดียวก็ครั้งเดียวใช่ไหมครับ อีกหนึ่งเฟซไม่ได้ แต่อีกหนึ่งเฟซได้เฉยเลยครับ ก็เลยงงว่าเออ มันน่าจะ เป็นการสุ่มให้มากกว่านะครับเพื่อนๆนะ เป็นการสุ่มให้นะ คนที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งตกใจหรือว่าอะไรไปนะครับ คนที่ยังไม่ได้นะ ส่วนคนที่ได้แล้วเนี่ย ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ได้ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมลองไปอัปเดตให้แม่ละ แม่เนี่ยเป็น iOS เออ iOS อัปเดตปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ งงเหมือนกัน แสดงว่าคนที่ได้ คนที่ใช้ iPhone นะครับ อาจจะได้ไวกว่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจริงหรือเปล่านะครับ จริงหรือเปล่า ก็ต้องลองไปพิสูจน์กันนะครับ ใครได้แล้วก็ ลองคอมเมนต์มาให้ผมดูนะว่าเออพี่หนูได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ วิธีการมันก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องไปกดคัดลอกลิงก์ ไม่ต้องไปอะไรมากมายให้มันเป็นสแปมนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับ พวกนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนเลยนะครับ ผมก็ ก็ลองลองทำดูนะครับเพื่อนๆนะ ลองทำดูนะครับ แล้วก็ได้ยังไงเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ โอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับกับสำหรับการทำอิโมจินะครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลหาอะไรต่างๆนานานะเพื่อที่จะได้มันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้แบบจะต้องมีแบบไวขนาดนั้นนะครับ แค่เรากดอัปเดต Facebook ตามขั้นตอนก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปคัดลอกข้อความส่งต่อนู่นนี่นั่นมั่วไปหมดนะครับ คือมัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็คือแบบที่ผลที่ผมเนี่ยทำให้ดูเมื่อกี้นะครับก็แค่ไปอัปเดตนะครับ ผมไปอัปเดตให้เสร็จนะฮะแล้วก็รอรออย่างเดียวนะครับ บางเฟซยังไม่ได้คือเฟซหลักของผมณปัจจุบันเนี่ย ที่ผมอัดคลิปณตอนเนี้ย ก็ยังไม่ได้นะเพื่อนๆนะแต่ที่ผมให้ให้ดูในในมือถือตะกี้เนี่ยเป็นเฟซรองผมนะครับ เอาไว้ใช้สำรองนะครับ อันนั้นได้เอองงนะคือมันมันสุ่มให้นะเพื่อนนะ ก็คือโอเคอาจจะอีกประมาณสัก สี่ห้า วันหรือหนึ่งอาทิตย์อาจจะได้ครบทุกคนทั้งโลกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งมา ผมว่ามันน่าจะมาช่วงโควิดนี่แหละนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรนะโอเค ใครที่ได้แล้วนะก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่าหนูได้แล้วหนูได้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะ เออว่าได้ได้ไม่ได้ยังไงก็บอกกันด้วยนะครับหรือว่าใครมีวิธีที่แบบ ลองทำแล้วมันได้ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมแต่ที่ผมดูเมื่อกี้เนี่ยผมแทบไม่ต้องได้ทำอะไรเลย แค่กดอัปเดตมันก็มาเองนะครับผมอันนี้ก็ประสบการณ์ตรงนะโอเคใครที่ได้ไม่ได้ยังไงก็ขอให้โชคดีนะเพื่อนนะก็ให้ได้กันทุกคนแล้วกันจะได้ไม่ตกเทรนด์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย